สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม 2567 สวัสดีเช้าวันหวยออกทุกท่าน มาครับ มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันต่อ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของแอดคาน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 0 ทุกท่าน ได้เลข 0 มาลุ้นกัน 0 จะมาไหม แนวทางงวดก่อนของอาจารย์ ใบที่ผมลงให้นั้นหลุดไปนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพนัชกร มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นเหนือใต้ 2 ตัวที่อาจารย์คำนวณได้ก็คือ 8 กับ 7 ก็จะมีทางเลข 8 ลงไปล่างนะครับ หวยออก 22138 ส่วนเลขชุดชอบส่วนตัวนั้นหลุดไป งวดใหม่เลขเด่นเหนือใต้ 2 ตัว ที่อาจารย์คำนวณได้ก็คือ 5 กับ 4 สถิติ 7 งวดหลังสุดเลขเด่นนี่เข้าทั้งหมดเลยนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน แนวทางของแอดพนัชกร มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ เด่นเหนือใต้คำนวณได้ 5 กับ 4 ส่วนแนวทางชอบส่วนตัวของอาจารย์ ก็จะมี 645 704 416 แล้วก็ 804 ทุกท่าน จัดไปครับ ต่อมาครับก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวมี 14 15 05 แล้วก็ 04 นะครับ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แถม 53 54 แล้วก็ 43 ได้บัญชีมาก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ เผื่อตรงใจเผื่อชอบ มาต่อกันที่แนวทางโครงสร้างร้อยสิบหน่วยขนมไทยของแอดสิงห์นำโชค งวดที่ผ่านมาลงให้งวดแรก แนวทางของอาจารย์นี่มาเป็นตัวกลับนะครับ ว่ากันตามสูตรหลักร้อยของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข2ส่วนหลัก10นี่หลุดนะครับ ไม่มีเลข2ทุกท่าน หลักหน่วยก็หลุดไม่มีเลข1แต่ถ้ามัดกันแล้วได้212ทุกท่าน ก็จะเข้าเป็นตัวกลับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่าง1 ธันวา 67สูตรของอาจารย์ที่คำนวณได้หลักร้อย ก็จะมี 47063 นะครับ ได้ 47063 หลักหน่วยได้ 01395 นะครับ 01395 แล้วก็หลักหน่วยได้ 03584 นะครับ หลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้ 47063 หลัก10ได้ 01395 แล้วก็หลักหน่วยได้ 03584 โครงสร้างเท่านั้นนะครับ ใครตามสูตรนี้อยู่แคปหน้าจอแล้วก็ไปมัดรวมดึงชุดเด่นเอา ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับ เป็นแนวทางเด่นสายด่วนเหนือใต้ งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ ได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วย แนวทางของอาจารย์นั้นมี 83 นะครับ ลงไปล่างเข้าตัวกลับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา ชุดที่อาจารย์มัดมาให้ก็จะมี 70 78 73 แล้วก็ 28 ทุกท่าน 70 78 73 แล้วก็ 28 เด่นสายด่วนเหนือใต้นะครับ ต่อมาครับอีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์วันชัยก็จะเป็นข้อมูลชุดที่อาจารย์ชอบนะครับ 70 กับ 07 แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ ได้ 79 78 89 72 82 แล้วก็ 83 ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางหลักหน่วยนะครับ ใครยังไม่ได้หลักหน่วยของอาจารย์ มารับไปครับสูตรหลักหน่วยบนของอาจารย์คำนวณได้ 6 7 8 4 9 นะครับ 6 7 8 4 9 ส่วนแนวทางหลักร้อยกับ10ผมลงไปให้แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้น ต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่างเดินดีนะครับ เน้นหน่วยเลขเด่น 4 ตัวของแอดกลมเกตนุช อาจารย์คำนวณได้ 5 6 8 9 นะครับ 5 6 8 9 ต่อมายังอยู่ที่แนวทางของแอดกลมใบนี้สูตรคำนวณ 110 หน่วย อาจารย์มัดมาให้ได้ 4 ชุดนะครับ ก็จะมี 405 409 425 แล้วก็ 429 มาต่อกันที่แนวทางชุดเต็มล่างของแอดเด็กตาก งวดที่ผ่านมาไม่มี 38 นะครับทุกท่าน หลุดไปนะครับ ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น 48 ครับ แต่มี 1 ชุดที่หลุดไปบนนะครับ นั่นก็คือ 21 สถิติ 3 งวดหลังสุด หลุดไปบน 2 งวดนะครับ แล้วก็มี 32 1 งวดนะครับ เข้าตรงๆ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย จัดไปทุกท่าน ชุดเต็มของอาจารย์ก็ตามนี้ 1/12 นะครับแนวทางของแอดเด็กตาก ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มขอนแก่นเพิ่มเติมก็จะเป็นข้อมูลชุดวัดใจของอาจารย์นะครับ อาจารย์ทำได้ 04 ทุกท่าน 04 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางงบน้อยชอบชุดนี้นะครับ วัดใจชุดเดียวของแอดคม อาจารย์ทำได้ 91 นะครับ 91 91 นี้กันได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนือหรือใต้ ตรงนี้อาจารย์บอกว่าระวังกลับหัวด้วยนะครับกลับหัวก็จะเป็น 6 กับ 1 แนวทางของแอดคมนะครับ ต่อมาครับแนวทางของแอดคมอีกใบหนึ่งเป็นสรุปแต้มเด่นของอาจารย์ ตามนี้เลยทุกท่าน แต้ม 3 ตัวของอาจารย์ แต้มเด่นได้ 2 4 5 1 แต้มรองได้ 7 9 6 แต้ม 2 ตัวบนของอาจารย์ แต้มเด่นได้ 2 4 3 แต้มรองได้ 6 9 7 ด้านล่าง แต้มล่างนะครับ แต้มเด่นได้ 1 8 4 2 แต้มรองได้ 7 9 3 ครับ สรุปแต้มเด่นแล้วก็แต้มรองของแอดคม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดเด่นล่างของแอดแสงเดือนงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์มี 38 ตรงๆเลย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเลขของอาจารย์ที่ทำได้ก็จะมี 92 93 68 95 07 แล้วก็ 98 แถวด้านล่างมี 61 52 91 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชค งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์มี 83 83 ก็เข้าตัวกลับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปครับ ใบเต็มของอาจารย์ก็จะประมาณนี้ ชุด 3 ตัวอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ 2 ตัวเหนือใต้ก็อยู่ด้านล่าง มี 24 43 14 50 53 67 97 93 92 แล้วก็ 36 ครับ แนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดฟังฟางข้าวฟ่าง สูตรคำนวณเลขเด่นได้ 5 นะครับ ชุด 2 ตัวมี 54 55 56 ตรงนี้ตัวที่ชอบก็คือ 57 ครับ 3 ตัวได้ 875 ชุดเดียว สำหรับแนวทางงวดก่อน ใบที่ผมลงนั้นหลุดไปทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบนี้ 1 ธันวา 67 วันที่อยู่ด้านบน ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดเอื้อยลา ชุดยาสีประทุมมา ข้อมูลส่วนบนของอาจารย์ก็ส่วนตรงนี้เลยทุกท่าน 3 ตัวได้ 095 593 690 2 ตัวมี 59 ขออภัย 95 93 แล้วก็ 90 ขยับลงมาด้านล่างครับ มีอีก 2 ชุด มี 62 กับ 69 แนวทางของแอดเอื้อยลานะครับ มาต่อกันที่แนวทางสัญจรโค้งสุดท้ายของอาจารย์คูเมือง อาจารย์คำนวณได้ 59 กับ 49 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ